ดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราศีสิงห์ดูดวงลัคนาราศีสิงห์พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงชะตาของของชาวราศีสิงห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เรียกว่าเป็นปีที่การงานได้พ้นเคราะห์กับเขาสักทีเพราะตลอดปีที่ผ่านมางานโดนราหูมาครอบงำเรียกว่าเจออิทธิพลของการโดนดองความสำเร็จเอาไว้ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นจังหวะของชาวราศีสิงห์แล้วที่จะมีความสำเร็จในเรื่องงานให้ชื่นใจสักที เช่นเดียวกันกับเรื่องของความรักก็มีจุดของการที่ราบรื่นขึ้นรวมถึงการเงินที่ดีขึ้นตามทิศทางของงานที่ประสบความสำเร็จฉะนั้นบอกได้เลยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นปีที่โดดเด่นในความสำเร็จของชาวราศีสิงห์เลยการงานราศีสิงห์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มต้นปีมาชาวราศีสิงห์ยังเจออิทธิพลของงานที่ไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ การงานของชาวราศีสิงห์อาจจะมีเรื่องหนักใจ เพราะเรียกว่าราหูมาอยู่ในเรือนการงาน ทำให้มีเรื่องยุ่งยากวุ่นวายเกี่ยวกับงานอยู่เรื่อยๆ ยิ่งหากใครพื้นดวงราหูเป็นกาลีเดิม หรือราหูจรมาเป็นกาลีอันนี้ถือว่าหนักเลย จะเจอเพื่อนร่วมงานเอาเปรียบกดดันไม่จริงใจ งานมีความหนักใจอย่างมากและหาทางแก้ไขยากเย็นกว่าจะผ่านพ้นได้ ซึ่งหลังวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวราหูจะยกออกจากเรือนงานของราศีสิงห์ เรียกว่าชาวราศีสิงห์จะมีการงานที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน เพราะอิทธิพลเงามืดดำที่เข้ามาทำร้ายบั่นทอนงานของชาวราศีสิงห์ได้หลุดพ้นไปสักที ทำให้การงานมีความสำเร็จขึ้นมาแน่นอนใครคาดหวังงานใหม่ก็มีโอกาสได้รับความสมหวังได้งานที่ดีกว่าเดิมแน่นอน ใครคาดหวังการเติบโตเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็สำเร็จสุขสมหวัง ใครต้องการสร้างธุรกิจก็สำเร็จได้ตามเป้าหมาย เรียกว่าหลังจากวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป ด้านการงานของชาวราศีจะหยิบจับอะไรก็สำเร็จไปซะทุกอย่างเลย เรียกได้ว่าจุดย้ำแย่เกี่ยวกับงานตลอดระยะเวลาหนึ่งปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ชาวสิงห์โดนทั้งคนเอาเปรียบเรื่องงาน ถูกดองถูกแกล้งกดดันกับคนซึ่งเรียกว่าเจอสารพัดปัญหา กำลังผ่านจะผ่านพ้นไปแล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ รอคอยความสำเร็จกันได้เลยครับสำหรับชาวราศีสิงห์ การเงินราศีสิงห์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงเริ่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่เพียงที่การงานจะดีขึ้นเท่านั้น การเงินของราศีสิงห์ก็ดีงาม สำเร็จไม่แพ้กับงานเช่นกันเรียกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ชาวราศีสิงห์คิดลงทุนอะไรเกี่ยวกับงาน ยังไงก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีเป็นเงินเป็นทอง เรียกว่าทุกๆการลงทุนของชาวราศีสิงห์ไม่สูญเสียเปล่าแน่นอน แต่ในปีนี้ชาวสิงห์เองก็มีโอกาสจะก่อหนี้ได้สูงเช่นกัน เรียกว่าการมาเป็นเกษตราธิบดีของเสาในเรือนอริมันคือภาระที่ต้องพัวพันเกี่ยวกับหนี้สินได้ ซึ่งในมุมที่ดีก็จะทำให้ชาวสิงห์ที่คาดหวังสภาพคล่องทางการเงิน ก็จะกู้ผ่านได้เป็นหนี้สมใจอยากได้ด้วยเช่นกัน ทำให้เรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ถือว่าเป็นปีที่มีเงินใช้ไม่คาดมืออย่างแน่นอน และมีโอกาสได้ช่องทางการสร้างเงินในช่องทางใหม่ๆเข้ามาด้วย ทำให้การเงินเพิ่มผลคูณทวีมากกว่าเดิม แม้ในปีนี้ชาวราศีสิงห์มีโอกาสจะก่อหนี้ได้สูง แต่หนี้สินที่ก่อก็ถือว่าเป็นหนี้ดี คือหนี้สินทรัพย์ หรือหนี้การลงทุนต่อยอดจึงเรียกได้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ดวงการเงินของราศีสิงห์ถือว่าดีเลยทีเดียว ความรักราศีสิงห์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ใช่แค่งานและเงินเท่านั้นที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ แต่ความรักก็ยังมีจุดดีๆได้ด้วยไม่แพ้กัน เรียกได้ว่าต้นปีมาก็เริ่มมีจุดของการสำเร็จในเรื่องความรักขึ้นมาเลย จากอิทธิพลของดาวพฤหัสเล็งลัคนา และดาวพฤหัสยังมาจากภพปุตตะคือการเริ่มต้นใหม่อีกด้วย จึงให้คุณกับชาวราศีสิงห์ที่ยังโสดอยู่อย่างเต็มที่เลยที ช่วงนี้หากชาวราศีสิงห์ชอบใครแอบรักใครรีบลุยเลย เพราะโอกาสดีๆจะมาหาชาวราศีสิงห์แล้ว มีเกณฑ์ได้รักครั้งใหม่เกิดขึ้นสูงมากเลยทีเดียว และมักจะได้คู่ที่ดีเข้ามาด้วย ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกเลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ใครที่ยังมีความรักอึมครึมไม่ชัดเจน ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปพระราหูซึ่งเป็นเรือนความรักของชาวสิงห์ ที่ก่อนนั้นได้ตำแหน่งเป็นนิจคืออ่อนแอต่ำต้อยทำให้ความรักในปีที่ผ่านมา มีแต่เรื่องที่ไม่สมใจไม่ได้ดั่งใจ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เมื่อดาวความรักยกเข้าสู่ภพแห่งความสำเร็จและความงอกเงยอย่างภพสุภะ จะส่งผลให้ชาวสิงห์จะมีความสัมพันธ์ที่คืบหน้าขึ้นอย่างแน่นอน ความรักจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็วสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ หรือบางคู่จะลงเอยด้วยการแต่งงานกันได้สูงด้วยเช่นกันครับ และนอกจากนั้นการที่ดาวคู่เข้มแข็งขึ้น ก็ยังส่งผลถึงความสำเร็จส่วนตัวของคู่ครองได้ด้วยเช่นกันจึงเรียกได้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ในเรื่องของคู่ของชาวราศีสิงห์ถือว่าลงตัวมากๆในรอบหลายปีที่ผ่านเลยทีเดียวครับ บทสรุปดวงชะตาราศีสิงห์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรียกได้ว่าในปีนี้ของชาวราศีสิงห์ นับว่าจะปรากฏเรื่องดีๆเข้ามาสู่ชีวิตในทุกเรื่องกันเลยทีเดียวทั้งเรื่องการงาน การเงินความรัก แม้ว่าความสำเร็จจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่หวือหวามากนัก แต่เมื่อลองเปรียบเทียบกับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาถือว่าดีขึ้นมากเป็นกองเลยทีเดียว จึงทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ถือว่าเป็นปีที่ชาวราศีสิงห์จะสามารถตั้งตัวตั้งหลักชีวิตได้เลย